สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับก็ถือว่าจัดมวยดีราคาถูกอีกเช่นเคยนะครับในรอบแรกถ่ายทางช่อง ทู โฟร์ ยู ส่วนในรอบที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางช่องเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเย็นนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกโกบ่าวนะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย วี ไอ พี Thailand Number One นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ บี จี เก้าเก้าห้าห้า ทักมาได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับโกบ่าวการันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่เป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับ ก็ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งหรือบัวขาวสิทธิพนมทองหรืออลังการสจิมาวิทย์ครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เจอทางด้านเขมรขาวบิ๊กนิวเจ็ดสิบสองหรือสจิตประเสริฐหรือสิงห์โหดยิมนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมในค่ายสจิตประเสริฐวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหนึ่งเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเขมรขาวบิ๊กนิวเจ็ดสิบสองนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเขมรขาวบิ๊กนิวเจ็ดสิบสองนะครับก็เป็นมวยซ้ายจัดจ้านฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงมีศอกแล้วก็ตีนหน้าแรงซ้ายแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเขมรขาวบิ๊กนิวเจ็ดสิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งกันบ้างนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพล็อกตีเตะขาต่อยหมัดครับแล้วก็ข้อแขนนี่แข็งแกร่งแข็งแรงไล่แขนเก่งขวางหน้าบู๊ดุดันครับเป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มห้าวนะครับยังสะกดคำว่า แพ้ไม่เป็นนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านขุนหารไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านโอโรโนทอ หามะ ลิดยิมนะครับก็ วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่โคราชนะครับนครราชสีมาแล้วก็ ไฟล่าสุดไปชนะคะแนนทางด้านธีรพงศ์ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อสิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือสามฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเขมรขาวบิ๊กนิวเจ็ดสิบสองกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านอินซีเล็กเพชรแสงทองวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดอุบลนะครับแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านธีรพงศ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเขมรขาวบิ๊กนิวเจ็ดสิบสองนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยสดมวยห้าวนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งครับวันนี้ขวางหน้าดันแทงเข่าในยัดไส้ครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงเกาะติดคิดตังวันนี้ จัดไปอย่าให้เสียครับให้ไปห้าดาวครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการครับเป็นมวยล้างตากันอีกสักครั้งนะครับครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สี่นะครับถ้าจำไม่พลาดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยหรือน้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบลหรือสอก้องเกียรตินะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เจอทางด้านสลันดาบรันสารคามหรือเจ้าเพชรห้วยพึ่งหรือเอ็กต้าหมอผีนาย่านะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนสลันดาบรันสารคามนะครับก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสามเท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสลันดาบรันสารคามนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงมีศอกมีหมัดบูดุดันไปปลายยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสลันดาบรันสารคามนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะขาเจาะยางขวาคอเด้งตีเข่าในเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ครั้งนี้เจอกันเป็นครั้งที่สี่นะครับกับทางด้านสลันดาบรันสารคามหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรห้วยพึ่งนั่นนะครับไฟนี้ จะตีเสมอได้หรือจะโดนย้ำแค้นก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรหนองฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรห้วยพุ่งดาบรันสารคามเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านสลันดาบรันสารคามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรหนองฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสลันดาบรันสารคามกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรหนองฟาร์มจากติ๊กอุบลเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรหนองฟาร์ม ไฟเตอร์มวยไทยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรหนองฟาร์มจากติ๊กอุบลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตนะครับวันนี้เจอกันเป็นครั้งที่สี่นะครับสามไฟผ่านมาทางด้านสลันนี่ชนะสองแพ้หนึ่งครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับมวยคู่นี้ครับไฟที่ผ่านมาก็คู่คู่ขี้สูสีครับ ออกมายกห้าก็เต้นโชว์ด้วยกันทั้งคู่ไฟนี้โปรโมเตอร์เลยจัด rematch ไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านสลันดาบรันสารคามนะครับวันนี้ผู้กองรันนะครับบอกว่าไม่มีเต้นแล้วนะครับยกห้านี่ตีม้วนเดียวจบเลยครับครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสลันดาบรันสารคามนะครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือหนุ่มพรเทพหรือยอดมวยพลรัตน์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้เจอทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือคลาสสิกพุ่มพันม่วงหรือบักโจ้ผ้าใบจตุรัสนะครับมวยจากจังหวัดชัยภูมินะครับซ้อมที่ลูกเจ้าแม่ไทรทองที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือพุ่มพันม่วงนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยขวาแรงบุดุดันอาวุธจุกจิกอาวุธหลากหลายผิวครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือพุ่มพันม่วงนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่นะครับเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดขวางหน้าหลักเหลี่ยมดีศอกคม ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านขุนศึกนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรประมวลหจกคุบคุบสุทธิเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินและก็แพ้คะแนนทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านขุนสยามสิทธิ์สทนิกรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือขุนศึกหนุ่มพรเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรลุ่งสิทธิ์คูโนดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนเพชรลุ่งสิทธิ์คูโนดเมื่อที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะนอกทางด้าน เพชรวานอนในยกสร้อยทอต่อเวียงยองลำพูนในยกที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ มวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมชอบไปที่ทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแล้วก็ผิวเตะขาต่อยหมัดแล้วก็เป็นมวยขวาแรงบู๊ดุดัน อาวุธจุกจิกแล้วก็อาวุธหลากหลายครับขยันออกอาวุธครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับมาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองหรือคิวทองเพชรแสงทองนะครับนักชกจากจังหวัดยะโสธรนะครับซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสี่ยแขกคุณสมชายเทศลุงเรืองและก็เสี่ยโจโจ้นะครับดูแลอย่างใกล้ชิดบำรุงดีบำรุงถึงครับวันนี้ส่งเข้าประกวดนะครับเจอกับทางด้านเจริญเงินบุญลนามวยไทยนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม กับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบสามคือพยัคฆ์พันล้านหนึ่งร้อยสิบสี่คือเจริญเงินบุญลนามวยไทยนะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามและก็หนึ่งร้อยสิบสี่เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเจริญเงินบุญลนามวยไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลำปางแล้วก็ซ้อมที่บุญลนามวยไทยนะครับเป็นมวยขวาครับเตะหนักต่อยหมัดหนักอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงความทรหดมีสูงนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเจริญเงินบุญลันนามวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยแล้วก็ฉลาดหลักเหลี่ยมดีเชิงดีรวดเร็วนะครับตีหัวเข้าบ้าน นี่คือสไตล์การชกของด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ ส่วนฟอร์มหลังนะครับของทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้าน เจ เจ อพิมลศรีเมื่อที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปชนะน็อกยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ในยกที่สามเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับในศึกรวมพลคนแปดริ้วที่สจ.โต้งจัดขึ้น ที่ผ่านมานะครับ นี่คือฟอร์มหลังของน่านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่านเจริญเงินบุญลนามวยไทยกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตนะครับแบบชูสวนครับแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเจริญเงินบุญลันนามวยไทยนะครับเป็นมวยธาตุทรหดสูงวันนี้เจอกับมวยฝีมือได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับหนึ่งร้อยสิบสามกับหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่คือเจริญเงินบุญลันนามวยไทยหนึ่งร้อยสิบสามคือพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงแล้วก็อาวุธหลากหลายฉลักฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงมวยดีแล้วก็เหลี่ยมตัวดีครับอาวุธจุกจิกอาวุธหลากหลายผิวกว่ากันเยอะความเป็นมวยดีกว่าเยอะต่อหนึ่งปอนด์วันนี้ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ ต่อหนึ่งปอนด์ไม่ได้ต่อฝีมือไม่ได้ต่อความสูงความยาวความใหญ่ครับหนึ่งปอนด์วันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสีย